อันนี้นะคะทุกคนสเต็กหมูนะคะ อยู่ที่อะไรอ่ะ เอ่อ เฟิร์นพาราไดซ์เอ่อโรงแรมนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้ กำลังย่างเลยจ้า สเต็กหมูสเต็กไก่นะคะนี่ สองร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็ เลือกได้เลยนะคะนี่ จะเอากี่ชิ้นก็เลือกได้เลยจ้า นี่นี่นี่ นี่นะคะ มีน้ำจิ้มหลายอย่างเลยจ้า นี่มีมีสปาเกตตี้ด้วยจ้า นี่ธรรมชาติมากนะคะ นี่ รอบๆจ้า มีหลายอย่างมากนะคะ แบบบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน นี่นี่เลย เดี๋ยวเราไปเอาผักข้างเคียงก่อนจ้า นี่ นะคะทุกคนบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีผักสลัดนะคะ มีไอศกรีม แล้วก็มีผลไม้นะคะ มีมีผักหลายอย่างมากเลยจ้า ผักสลัด แล้วก็มีขนมหวานด้วยนะคะ แล้วก็เออ อันนี้ก็อะไรย่างไอ้ขนมปังนะคะ มีหลายอย่างเลยจ้า มี มีเอ่อคุกกี้ด้วยนะคะ นี่นี่นี่ ร้านลับเลยค่ะนี่